สวัสดีครับเพื่อนๆ
ครับ
MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง อะไรวะ อ๋อ ช่วง แนะนำแนะนำนั่น
ลากลง Line
อ่า <coughs> จะมาบอกกันเรื่องช่องทางการสื่อสาร ย้ำกันอีกทีนะครับ เอ่อ ตอนนี้เรามีช่องทางการสื่อสารมากมายนะครับ ในแฟนเพจ MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ แล้วก็มีแฟนเพจของ TouchDiving มีแฟนเพจของ Tank ทู มีแฟนเพจของ MC ทู นะครับ
โคตรเยอะเลย
Instagram MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ Twitter MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ เอ่อ Line Shop MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ โอ แอล เอ็กซ์ MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์
ตลาดนัดวันหยุด
ตลาดนัดวันหยุด MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ขายดี ดอท คอม มาไปแล้วนะ ขายดี ดอท คอม เริ่มมีแล้วนะครับ
ครับ
MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ เช่นเดียวกัน แต่ทีนี้จะมาแนะนำเพื่อนๆนิดนึงกับช่องทาง เออเอาเดี๋ยว ถ้ามีคำถามอะไรอ่ะให้ไปใส่ไว้ในแฟนเพจนะ
ครับ
เออให้ไปโพสต์ในแฟนเพจแล้วกันเดี๋ยวจะทยอยตอบให้นะครับ
รับแซบ
แต่สำหรับเพื่อนๆที่เล่นไลน์กันเป็นอาจิน เล่นไลน์กันเป็นประจำนะครับ เรามีกลุ่มไลน์อยู่สามกลุ่มนะครับ กลุ่มแรก MultiCamp คนเล่นมีดนะครับ
มีดอย่างเดียวเลย
มีดว่าด้วยมีด ว่าด้วยของมีคมอ่ะ
เออ
ทุกชนิด
อ่า
อ่า เราจะอยู่ในกลุ่มนี้ อย่างที่สอง กลุ่มที่สอง MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ กลุ่มนี้จะสรรพสิ่งของในร้านเลย
ครับ ครับ
เสื้อแทงทูก็อยู่ในนี้นะครับ ไฟฉายนาฬิกา เสื้อผ้าทหาร ผ้าบัฟผ้าชีมัก
ครับ
everything ทุกสิ่งอย่างอยู่ใน MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์
ครับ
กลุ่มที่สาม TouchDiving นะครับ
ครับ
TouchDiving รวมเรื่องราวของงานดำน้ำทั้งหมดนะครับ อุปกรณ์ทริปดำน้ำ ความรู้ทั่วไปของการดำน้ำ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของดำน้ำจะอยู่ในกลุ่ม
ครับ
TouchDiving ก็เลยจะมาบอกเพื่อนๆว่า ใครอยากเข้าไปอยู่ในสามกลุ่มนี้ อยากเข้าอยู่กลุ่มไหน
ครับ
แจ้งความจำนงมา เดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มให้
ครับ
นะครับ แต่ย้ำกันนิดนึงนะฮะ ก็อย่ารำคาญกันแล้วกันเนาะ บางกลุ่มเขาก็จะคุยกันสนุกสนานเป็นเพื่อนกลายเป็นเพื่อนกันไปเลยในกลุ่มนะครับแต่ก็ขอทุกๆคนนะครับ
อืม
ก็คือหนึ่งไม่ไม่ใช้คำหยาบคายนะ
ความรู้ทั้งนั้นแหละ ไม่มีอะไรหรอกสนุกสนานกัน
เออแต่แต่แต่ที่เขาแชร์กันเนี่ยเป็นความรู้นะ ที่สำคัญก็คือไม่ใช้คำหยาบคายนะครับ แล้วก็ไม่ไม่ <coughs> เอ่อ
นะ ช่วงนี้
ก็ก็ก็ตามด้วยตัวบทกฎหมายนะไม่มีพาดพิง
<laughs> นะ <laughs> ตัวบทกฎหมายนะ
แล้วก็ไม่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 คุยออกนอกเรื่องนะ
ไม่เอานะเพื่อน
เออผมผมพูดกว้างอย่างนี้แล้วกันผมก็คงเข้าใจนะ
นะ เออ นะช่วงนี้นะ
เออไม่คุยกันนอกเรื่องนะ
ครับ
เออ เรากลุ่มคนเล่นมีดก็คุยกันเฉพาะเรื่องมีดนะไม่ไม่
มีอะไรมาโชว์นี่กว่า เห็นมี limited กันเยอะนี่เออ
เออเออกลุ่มคนเล่นมีดเนี่ยผมบอกเลยเพื่อนๆที่ไม่เคยเข้ามานะ
เอามาวางกันดูดิ เออ
กลุ่มคนเล่นมีดเนี่ย หลายๆคนเขาจะมีของมาโชว์กันของสะสมที่เขามาโชว์กัน
ของสะสม มาโชว์กันเว้ย
แล้วสิ่งที่เขาโชว์มันก็จะเป็นความรู้ให้กับเราว่าเฮ้ยรุ่นนี้มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะ
เออ
เออ ยังไงวะ อะไรยังไงมันก็จะแนะนำกันต่อไปได้
เออ
ก็เป็นการกระจายความรู้ซึ่งกันและกัน
ครับผม
นะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในกลุ่มทุกๆกลุ่มนะตอนนี้
ครับ
นะครับ ก็ใครสนใจก็แจ้งมานะครับผม
สัญญาณแบงค์ดัง
สัญญาณแบงค์ดำคืออะไร
มึงลืม
กำลังงัดตู้อยู่ กำลังงัดตู้เอทีเอ็มกันอยู่
บอกแล้วให้ตัดสายสีเขียวก่อน
พี่เวลามันเดินถอยหลังพี่ โอเค ฝากไว้กับพวกเราครับ
เด็กใครโดมาไม่รู้เลยเนี่ย
MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ สนใจเข้ากลุ่มไหนบอกมาได้เลยเดี๋ยวจัดการให้สวัสดีครับ